สวัสดีค่ะทุกคน เอ้ย คลิปวันนั้นยังตาตึงในใจอยู่ ไม่สามารถจะ move on ได้จริงๆ <laughs> ก็เลยมาอัดคลิปอีกวันนี้คือมุกอาจจะมาอ่านคอมเมนต์คลิปที่มุกลงไป คลิปที่มุกลงไปว่าโมเมนต์ที่รอคอยมานานแสนนานไบร์ทวินออกงานด้วยกัน เฮ้ย เขาจูบไหล่กันเบาๆแหละทุกคน เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์นะคะ อันนี้ของพี่ คือแล้วก็มุกอะตกใจมากที่คนเข้ามาดูประมาณ 3,000 วิวอะจากมุกไม่ได้ลงคลิปมาเป็นปีกว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กัน ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้ามีไบร์ทวินมาเจอกัน แค่เขาทักทายกัน แสดงออกธรรมชาติการอะไรวะ แค่เขาทักทายกัน แสดงออกธรรมชาติของเขาสองคนที่รักจริงที่ของเขาสองคน ที่รักจริงใจให้กันตลอดไป เราก็มีความสุขมากๆ พี่น้องที่ทำให้แฟนคลับสุขใจมากๆ ใจฟูอิ่มใจสุขใจ เรามีคู่เดียวไบร์ทวินก็บอกแบบนี้ ต่อมา พี่วริยาจันทิมาคนเมื่อกี้แหละ น่าจะดูคลิปมุก เรื่อยๆ แล้วก็มิ้นเรื่อยๆค่ะ อยากให้ไบร์ทวินมามีผลงานการแสดงด้วยกันอีกสักเรื่อง จะวายไม่วายได้หมด ขอให้มีไบร์ทวินมาแสดงคู่กัน พระเอกคู่กันรักที่สุดไบร์ทวิน มากมากสุขใจมีไบร์ทวินมาเจอกันอ๋อประมาณว่า ขอซีรีส์สักเรื่องไบร์ทวินไม่จำเป็นต้องเป็นซีรีส์วายก็ได้ค่ะ ก็ มุกว่า อาจจะยากหน่อยเพราะว่าน้องไบร์ทเขาไม่ได้อยู่ GMM แล้วทุกคน อาจจะยากหน่อยนะคะแต่ถ้า เป็นงานอีเวนต์ต่างๆในมุกว่าอาจจะมีหวังอยู่ เพราะว่าเวลา เกิด เขาเรียกอะไรสปอนเซอร์เนี่ยเวลาเขาติดต่อมาเขาก็ติดต่อมาทางค่ายอะค่ะเพราะฉะนั้น มันยากหน่อยที่จะติดต่อน้องวินครั้งหนึ่งติดต่อน้องไบร์ทครั้งหนึ่งมันก็จะอาจจะยากหน่อย อันนี้ส่งรูปหัวใจมา ต่อมานะคะเราก็ไม่ได้ตามไบร์ทวินนานเลยตั้งแต่ไบร์ทเปิดตัวคบกับน้องคนนั้น ก่อนนั้นก็ยังแอบจิ้นไม่เลิกนะคะ ไม่เลิกค่ะคุณน้องมุกอายาขอบคุณค่ะ เหลียเสื้อโป๊เลยแต่พอรู้ว่า ทั้งสองคนมันเป็นไปไม่ได้เราก็แอบ ใจช้ำๆกลับมาแบบว่าเศร้าอยู่พักเลยค่ะ ตอนนั้น นะคะอ๋อพักสักอยู่สักพักเลยค่ะณตอนนั้นนะคะแต่ก็ตามน้องวินอยู่นะคะส่งตามทวิตเตอร์บ้างตามนี่ตามนั่นตามนี่บ่อยอยู่ ค่ะเราเคารพที่เขาเลือกเป็นพี่น้องก็โอเคและยินดีด้วยในทุกๆเรื่องของสองหนุ่มเพราะ 2/3 ปีมานี้เรามีดาราจีน ที่ เรามีดาราจีนที่เรารักเขา สองคน มากๆเช่นกันค่ะเช่นกันคือ อี้ป๋อ <laughs> อี้ป๋อชานเกอร์ คู่นี้คิดว่าคงคู่จริงแต่ก็รักไบร์ทวินอยู่นะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าอี้ป๋อ ก็ จริง มุกก็ไปดูอี้ป๋อเหมือนกัน คืออยู่ๆอ่ะอี้ป๋ออ่ะเขาก็มาใน TikTok มุกอ่ะ แล้วมุกก็เลื่อนดูโอ้ทำไมบุคลิกเขามันเท่อย่างนี้อี้ป๋อนี่ไอ ที่แสดงซีรีส์ลัทธิมารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใช่ใช่ ลัทธิมาร <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะนี่อันนี้ มุกก็ชอบค่ะอีป๋อมุกก็ชอบค่ะ ชอบสไตล์เขา อ่ะต่อไปอยากให้พี่ชายกลับมา พี่ชายกลับไหม กลับ อะไรวะทุกคน กลับมา เอาทุกคนช่วยดูมุกนะ ต่อไปน้องวินน่ารักคิดดีกับพี่ชายตลอดแน่นอน แน่นอนจริงอันนี้น้ำตาไหล ไม่เคยเจอกันจังๆสักที2 ปีกว่าแล้วมั้งนี่ที่รอคอยโลกทั้งสอง คนอยู่เนี่ย พี่สมหมายเกตเพชรไม่เคยเจอกันสักทีโมเมนต์ของเขาสองคนยังอยู่ในใจแม่ตลอดเวลาโอ้เหมือนกันเลยอะ คุณแม่คิดถึงน้องสองคนมากรอวันที่จะมาได้เจอกันจังๆสักที โหนี่ก็2 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยใช่ ปีกว่าๆอารมณ์เดียวกันเลยค่ะอยากให้เขาอยู่ด้วยกันนานๆสี่คนเขานั่นแหละค่ะ เหมือนกันเลยคุณน้องมุกขา เหมือนกันเลยคุณน้องมุกขาคิดถึงสองคนนี้ที่สุดในโลกเลยค่ะ รักเขาทั้งคู่ เข้าใจเลยเราเหมือนกันอาการเดียวกันค่ะรัก เรารัก เราอยากเห็นแบบนี้มาตลอดรักค่ะรักมาก นี่พี่อมรรัตน์ บอกโอ้โอไม่ร้องนะคะคุณมุก หันมาที่ฉันจำค่ะน้ำตา โอ้โหไม่ร้องนะคะ คุณมุกหันมาที่ฉันฉ่ำค่ะน้ำตา นี่น่าจะเป็นแฟนคลับต่างประเทศนะคะไบร์ทวิน อันนี้เขาบอกว่า ขอคำบรรยายเป็นภาษาโปรตุเกส ภาษาไทยกับพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วขอภาษาโปรตุเกสทำปื้อดีดีๆทุกคน อ่ะ พี่สีน้อยแสวงวิทย์ ดีจังเลย ให้หัวใจมาสี่ดวง อ๋อ F4 F4 สี่ดวง ดีใจพี่สิริน พี่สิรินบอกว่าดีใจสุดๆเลยน้องมุก แต่ว่าใส่อีโมจิร้องไห้มา เออ อ่ะ อีกคนนึงคิดถึงน้องมากเลยนะ พี่ไบร์ทเออ ก็จริงอะแหละ ถ้าไม่คิดถึงคงไม่จูบไล่ดอก ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ เห็นแล้วอยากร้องไห้ แต่ให้หัวใจมานะ ร้องไห้เหมือนกันค่ะ มีแต่คนร้องไห้ นานเลย <coughs> เสียงแหบ นานเลยนะคะ คุณมุกไม่ได้ฟังเลย ใช่ค่ะ เพราะว่า มันไม่มีโมเมนต์นะทุกคน มันก็ คือมันมาทำเร็ว ทุกคนรู้ไหมว่า หน้ามุกอะมันแสดงออกถึงความ มันเศร้าอ่ะ เออ มัน คือถ้ามาอัดก็ มา react ผลงานน้องวินแยก ผลงานน้องไบร์ทแยกปุ๊บ ทุกคนจะรู้ว่า คือหน้ามุกมันออกอะว่ามันเศร้าอะเออ มันคิดถึงอะความรักความผูกพัน พี่ประทิน ความรักความผูกพันที่ทุกคนให้กันมันยังสวยงามจริง ๆ ใจดีมาก พี่บัวแก้วสกุลทอง อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นอะไรไอ้เม็ก33เนี่ย ขออนุญาตไม่อ่านปุ๊บอ้าวหมดแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมุกจะมา <coughs> อ่านคอมเมนต์ใหม่คลิปหน้านะคะ เออ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เอาจริงๆ โมเมนต์เนี้ยนะ เราจะอยู่ไปอีกปีว่าทุกคน โมเมนต์ไบร์ทวินจุ๊บกันในงาน <laughs> อีเวนต์ ไม่ใช่จุ๊บกันพี่ไบร์ทจุ๊บน้องวิน ในงานอีเวนต์เนี่ยจะอยู่ไปอีกประมาณสัก สักปีว่า คือถ้ามีตังค์นะ เอาจริงๆ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีวะ ถ้ามีตังค์นะ จะจ้างไบร์ทวินเลย ปิดปัตตานีเลี้ยงเลย ให้ไบร์ทวินมางาน แล้วก็เหมากะมาการองมาแจกเลย เออ แหมถูกรางวัลที่หนึ่งทีวะ แต่ว่าไม่รู้จะซื้อเบอร์อะไรเลย สรุป อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน ทำไมมันสั่นอ่ะ หรือว่ามันสั่น